สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ก่อนจะเข้าเรื่องนะฮะผมก็ขอมารีวิวไอเทมก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะฮะไอเทมชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองฮะ ก็จะเป็นผมสั้นใส่แว่นสีฟ้านะครับส่วนเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นเสื้อผ้าสีขาวนะฮะแล้วก็มีลายสีแดงนะครับผมแล้วก็สีแดงๆเนี่ย มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมคล้ายๆที่จะเป็นวันคริสต์มงคริสต์มาสนะครับชุดต่อมาฮะก็จะเป็นชุดผู้ชายครับผมสีขาวเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวลายสีแดงเหมือนกันกับผู้หญิงเมื่อกี้เลยนะครับคุณผู้ชมไอเทมต่อมาฮะก็จะเป็นเคียวนั่นเองครับและนี่คือหน้าตาตอนถือครับเป็นไง อย่างสวยฮะมีเอฟเฟกต์หิมงหิมะนะครับนี่ครับดูแบบเต็มจอบอกเลยว่าห้ามพลาดครับผมกิจกรรมอาทิตย์หน้าฮะไอเทมต่อมาฮะก็จะเป็นของแอนิเมชันนั่นเองครับซึ่งตอนที่เราเข้ากลุ่มหรือว่าตอนที่เราได้ เอ็ม วี พี เนี่ยก็จะเป็นแอนิเมชันขึ้นแสดงแบบนี้เลยนะ นี่โคตรเท่ครับหรือว่าตอนที่เราอยู่เกาะรอเนี่ยก็จะสามารถที่จะขึ้นขี่อย่างนี้ได้เลยนะหรือจะเป็นตอนที่เราขึ้นเครื่องนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเราเอามานะไอเทมสุดท้ายครับก็จะเป็นหมัด Frozen Flame Punch นะฮะคือเสียงหมัดตัวนี้ครับคุณผู้ชมถือว่าไม่ดังมากฮะเบาๆมีเสียงกระดิ่งเล็กน้อยฮะลองฟังดูครับ ไอเทมที่จะเข้าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันฮะและขอเตือนเลยนะครับว่าใครที่อยากได้ไอเทมชิ้นไหนเนี่ยก็เก็บตังค์ไว้รอตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะสัปดาห์หน้าเข้ามาแน่นอนครับคลิปนี้ฮะก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีเล่น sniper Treatment นั่นเองครับซึ่งปืนนี้ฮะก็จะเป็นปืน heal ปืนยิงยาหรือว่าปืนเพิ่ม เอช พี ให้เพื่อนฮะหน้าตาของปืนนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆ sniper แต่ว่าปืนนี้เนี่ยล็อกเป้านะฮะคุณผู้ชม ซึ่งปืนนี้ฮะเมื่อเรากด scope ใช่ไหม มันก็จะล็อกเป้าฝั่งตรงข้ามนะครับ และปืนนี้เนี่ยเมื่อเรายิงฝั่งตรงข้ามใช่ไหม damage ก็จะขึ้นถึงเจ็ดสิบ damage เลยนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าแรงมากนี่แค่ยิงตัวนะฮะเนี่ยเรื่องยิงหัวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับบอกเลยว่าอย่างแรงฮะ ถึงสามร้อยแปดสิบห้า damage เลยนะ โคตรแรงนะครับคุณผู้ชม ปืนนี้เนี่ย และสุดท้ายครับกระสุนของปืนนี้เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะต้องมีการ cooldown นิดนึงนะครับคุณผู้ชมส่วนเรื่องเพิ่ม เอช พี ให้เพื่อนนะครับเวลาที่เราจะ heal เอช พี เพื่อนใช่ไหมตอนที่เพื่อนของเราเนี่ย เอช พี เต็มนะครับผมตอนที่เรากด scope เนี่ยมันจะไม่ล็อกเป้าให้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราเนี่ย เอช พี ลดอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมตอนที่เรา scope นะครับมันจะล็อกเป้าให้นะก็จะ heal เอช พี ได้ง่ายขึ้นนะฮะ เออประมาณนี้ประมาณนี้ มีคนยิงก็สามารถ heal เอช พี ให้เพื่อนได้เรื่อยครับผมจนกว่ามันจะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สามารถฮิวต่อได้นะครับผมที่เหลือก็รอให้ปืนของเราเนี่ย cooldown นะครับแค่นั้นเองฮะซึ่งวิธีการเล่นปืนฮิวตัวนี้นะครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลยมันจะมีที่ใส่ปืนหลักอยู่สองปืนนะครับผมแล้วก็ปืนพกหรือว่าปืนรองเนี่ยมีที่ใส่แค่อันเดียวนะฮะอ่ะอันนี้คือต้องควรรู้ก่อนนะวิธีการใส่ปืนแบบที่หนึ่งนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะใส่ปืนตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นปืนหลักนะ นี่อันนี้คือปืนหลักนะครับผมก็คือปืนฮิวนั่นเองจะใส่ช่องไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเนี่ยถนัดนะครับต่อมาเนี่ยสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบเล่นปืน เอ อาร์ หรือว่าปืนยิงไกลนะครับ สมมติว่าผมเอาสกาแล้วกันฮะ หากว่าคุณผู้ชมเนี่ยถือปืนประเภท เอ อาร์ นะครับผมก็แสดงว่าคุณเนี่ยไม่มีปืนชาร์จนะฮะแต่ว่าเรายังมีปืนรองอยู่ครับที่เป็นช่องว่างอยู่ฮะเราก็สามารถเอา Uzi มาใส่เป็นปืนชาร์จแทนก็ได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งการใส่ปืนแบบที่หนึ่งเนี่ยก็จะสามารถฮิวให้เพื่อนได้ยิงไกลได้เข้าชาร์จได้นะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นปืนประเภท เอ อาร์ หรือว่ายิงไกลนะครับคุณผู้ชมต่อมาการใส่ปืนแบบที่สองครับสำหรับคนที่ชอบปืนประเภท เอส เอ็ม จี นะครับสำหรับสาย เอส เอ็ม จี นะครับผมก็จะมีปืน ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ เอ็กซ์ แม็ก สิบ เอ็ม พี ไฟว์ ธรรมดา และก็ พี เก้าสิบ นะครับผมที่สามารถยิงไกลได้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถทดแทนปืน เอ อาร์ ได้นะครับปืนพวกนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะใส่ พี เก้าสิบ กับปืนฮิลหรือว่าจะใส่ เอ็ม พี ไฟว์ กับปืนฮิลก็ได้นะครับผมหรือจะใส่ แม็ก สิบ กับปืนฮิลก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าอยากเล่นใส่ลูกซองก็เอาลูกซองพกมาเติมใส่ก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับต่อมาสำหรับคนที่ชอบสายลูกซองนะฮะอ่ะสำหรับคนที่ชอบสายลูกซองนะครับคุณผู้ชมแน่นอนครับว่าถ้าเราเอาปืนลูกซองมาเนี่ยเราจะขาดปืนยิงไกลไม่ได้นะฮะนั่นก็หมายความว่าอาวุธรองเนี่ยเราก็ต้องเป็นปืนฟื้นพลังแทนละกันครับนี่ก็จะไม่ได้เอาปืนฮิวหลักมานะครับคุณผู้ชมก็จะได้เอาปืนรองมาแทนละกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อมาสำหรับคนที่ชอบเล่น sniper นะฮะสมมติว่าผมเอา เอ ดับเบิลยู เอ็ม ละกันฮะปืนหลักเนี่ยก็จะมีปืนฮิว sniper และปืนรองเนี่ยก็จะเป็น Uzi เอาไปเข้าชาร์จนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ชอบปืนชาร์จ Uzi นะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นปืนลูกซองพกก็ได้นะครับคุณผู้ชมอารวมๆทั้งหมดเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเล่นปืนหลักเป็นปืนฮิวนะครับสำหรับแนวทางการเล่นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถดูได้จนจบคลิปนะครับผมว่าผมทำอะไรกับปืนฮิวบ้างนะฮะอ่ะผมจะเล่นยังไงเล่นแบบไหนเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถดูได้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ
เออจะลงกับพี่เกรงใจเรือพี่ด้วยอ้าวมันก็ยังลงกับผมอยู่เหมือนเดิม
อ้าว เขาไม่ได้เรียกเรือครับเขาเรียกสเลด
สเก็ต
สเลดครับสเลด
ช่วยด้วยครับเอ้าผมอยู่บนคนเดียวเหรอไปดีกว่าเออมันยิงผมได้
สุดๆพี่ไปได้นะ
โอ้ยเกือบ น็อกไหม
ไม่กระเบิดใครอ่ะ
โอ้ยโอ้ลูกซองยาวพี่โน้ตระวัง โอ้ผมยิ่งโดนขับระเบิดมันนั่นแหละ ไหนไหนโดนไปดิ
เฮ้ย
พี่โน้ตเพื่อนมันมา
โอ้หมดพอดี
<laughs> ถ้าเป็นแต่ก่อนไม่มีชุบนี่ลบอยู่ ไม่รู้ครับชุบผมเลยครับชุบนะครับตรงตู้ครับ
เนี่ยพี่ชุบได้เหมือนกัน
โอ้ผมใช้เหรียญพี่โดดีกว่าครับ <laughs> โอ้ตอนเกิดก็แบบ
อุ้ยมีคนลงมาครับ
สารคอร์มาแล้วครับจริงๆเฮ้ย
อุ้ย
มีคนเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ลืมไปไม่มีไอวอล
ดาวใช่ไหม
โรงเรียนมีนะครับพี่
มีฟาร์มาเอ็กมันโหดมากเลยครับ
โรงเรียนมีนะครับ
นะครับนะครับ
ผมเห็นมันวิ่งไปทางอัพเกาะหรือมันวิ่งลงไปล่างนั่นแล้ว
ลงนะครับ
อย่าเลยพี่โน้ต
A few moments later.
อะไรเลย warp ไป warp ไกลแค่ไหน
ล้มล้ม มีตัวมีตัว
หมวกของคุณจะป้องกันการยิง
น่าจะยิงกันอยู่เค้ก สองตี
บนหน้าผาเหรอพี่โน้ตอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่
ผมโหนไปนะ
เฮ้ยหน้าพี่เลย
ผมไปโคบบนหน้าผาเลยพี่ โน้ตใจเย็นนะ ตัวเดียวนี่
อ้าว โดนลัดครับ
<laughs> พี่ดูร้าน
มีคนจุบกัน
โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย จากยี่สิบเก้า
ล้มหนึ่ง
เพิ่มมาสาม
สอง ตีไฟยิงไกลมาก เฮ้ยตีไม่มา
ที่มันอะไรพี่
เฮ้ย
ลิงเจ็บมากเลยครับ
ไม่มีตัว
ตรงบ้านไม้ บ้านไม้บ้านไม้
โอ้โห
เจ็บมากน็อกครับ เฮ้ยไอตัวนี้นี่หว่าที่เรายิงมันตายตรงบาซิเลีย
ทำไมในน้ำมีไอวอล
ตรงไหนครับ
ไม่เอาน้ำริมแม่น้ำ บังเอิญเหรอครับ
นี่
ใช่
พบศัตรูแล้ว
ตู้ชุบมันอยู่หลังไหน อยู่ในโคโน่ครับ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ไอตัวนี้โดดลงมาด้วย
ตายแล้วครับ
นั่นโดดลงมามันน่าจะหลุด มันไม่ไม่ขยับอ่ะ
มันชุบ
มีอีกแล้วครับ
เกาะสามครับเกาะสี่ครับ ไม่มีรถสปอร์ตตรงนี้
แล้วก็มีไกลตัวไกลครับ ดาวครับ เฮ้ย โดนเราเนี่ย
บ้านไม้มีนะครับสองตัวครับบ้านไม้ มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ โอ้ยข้ามไม่ได้ <laughs>
ไม่น่าจะชุบเพื่อน
เฮ้ยพี่โนต
บ้านไม้วะ
เสียงไม่ได้ยินเสียงยิงเลย
ใช่เหมือนกัน
โอ้เล่น เอ ซี ยิงไม่มันเหมือน เอ ดับเลย
ยิงไม่โดนหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้ เสียงไม่มีเลยอ่ะอ๋อตรงไหนวะหินเหรออ๋อหินพี่
อ่าเห็น
โดนร้อยโดนไปร้อยสี่สิบครับ
ล็อกแล้วครับเข้าได้เลยครับอุ้ยหลังเข้าครับ
อุ้ย ตาย
เนี่ยเดี๋ยวตัวเดียวพี่ตรงหิน
มันโดด
เย่
Two thousand years later.
ร้อยห้าเก้าครับ
น่าจะดาวนะครับดาว
เจ็บมากเลยสองตัวตรงนั้น พี่โนต เหลือปลาฉลามพี่วิ่งไปทางนู้นแล้ว
จริงๆปืนนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเล่นต่อเนื่องเร็วเดียว
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เสาไฟฟ้านี้ไปผมว่าเสาไฟฟ้านี้
เห็นหรือเปล่า
เนี่ยขามันโผล่เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ ยิงไม่ได้อะเกมนี้เขาเขาโผยิงไม่ได้
ไม่ครับไม่ครับ โดนรองเท้าไม่ตาย
ไม่มีของอะ เต้นรอเลยดีกว่าเย่เย่
ยิงได้
<coughs> ไหนพี่โน้ตมาเต้นพี่โน้ต มันเริ่มจากทางไหนก่อนอ๋อทางนี้ก่อน เอ้ยพร้อมกันเฉย
ตอนท้ายมันพร้อมอยู่ ถ้าตอนเปิดนะมันจะจบไม่พร้อม
เอื้อ
<laughs> เอา
เอื้อ เห็นไหมครับบอกแล้วครับว่ามันยิงได้ครับ
เดี๋ยวครับมันโดดลงมาหรือเปล่าครับ